สวัสดีค่ะวันนี้จะมาแพ็คพัสดุนะคะแรกจากจังหวัดราชบุรีนะคะ อย่างแรกนะจะมีเป็นสลามซองนะคะ สีใสนะคะ1ซองค่ะ แล้วก็นี้นะคะจะมีเป็นแบบสลามโฟมนะคะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบเป็ดบีบนะ1ชิ้น แล้วก็จะเป็นแบบสกุชชี่ไดโนเสาร์นะคะ1ชิ้นค่ะ มาจากจังหวัดนครราชสีมานะคะ อย่างแรกนะจะเป็นแก้วน้ำปั่นนะคะ1แล้วก็จะเป็นเค้ก rainbow นะคะ1ชิ้น อันนี้จะเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะต่อมาจากจังหวัดเพชรบูรณ์นะคะ อย่างแรกนะจะเป็นก้อนเมฆสายรุ้งนะคะ1ชิ้น แล้วก็จะเป็นสกุชชี่ก้อนเมฆนะคะ1อย่างต่อมานะคะจะเป็นแบบน้องหมานะคะ1กล่องค่ะ แล้วก็นี้จะเป็น My Little Twin Star นะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดชัยภูมินะคะ อย่างแรกนะจะเป็น My Little Twin Star นะคะ1แล้วก็นี้นะคะจะเป็นแบบปลาวาฬเบอร์รี่นะคะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นสุนัขจิ้งจอกค่ะ แล้วก็จะเป็นม้ายูนิคอร์นอ้วนนะคะ กล่องต่อมาจากจังหวัดปทุมธานีนะคะ อย่างแรกนะคะจะเป็นแบบอาเกซุโกะ headband นะคะ ทั้งหมด 5 ชิ้นนะคะ นี่นะ แล้วก็อย่างต่อมานะคะ จะมีเป็นแบบคัพเค้กนะคะหมีนะ อันนี้สั่งไปทั้งหมด 3 ชิ้นนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบอุนจินะคะ ก็จะมีเป็นหลายหน้าเลยนะคะ มีเป็นสตรอเบอรี่กีวีนะคะ แล้วก็จะมีเป็นแบบแพนด้าด้วยนะคะ ประมาณนี้นะ ส่วนนี้นะคะจะเป็น bun medium นะคะ แล้วก็จะมีเป็นบางแผ่นด้วยค่ะ กล่องต่อมานะคะนี่นะจะเป็นสลามในงบ200รวมส่งนะคะ อย่างแรกจะเป็นสลามซองค่ะ แล้วก็จะเป็นสลามโฟมนะคะ อย่างต่อมาจะเป็นสลามโดนัทนะ แล้วก็นี่นะคะจะมีเป็นแบบไอติมนะคะ สลาม แล้วก็จะเป็นสลามตกแต่งค่ะ ต่อมาจากจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ จะเป็นแบบสกุชชี่ไซส์เล็กนะคะ จะมีเป็นไม้ยูนิคอร์นนะคะ สุนัขจิ้งจอกนะคะ แล้วก็นี้จะเป็นแบบการ์ตูนผลไม้นะคะ อย่างต่อมาจะเป็นไอติมญี่ปุ่นค่ะ แล้วก็จะมีเป็นเค้ก rainbow นะคะ กับไดโนเสาร์ด้วยนะ ต่อมาจากจังหวัดกรุงเทพนะคะ อย่างแรกนะก็จะมีเป็นแบบของเล่นเข่งนะคะ ทั้งหมด 3 เข่งค่ะ แล้วก็นี่นะคะจะเป็นแบบสลามโฟมนะคะ ทั้งหมด 3 กระปุก 3 สีนะคะ เป็นสีส้มนะคะ สีเหลืองแล้วก็จะเป็นสีชมพูนะ อย่างต่อมานะคะจะมีเป็นแบบสลามตกแต่งนะคะ ก็จะสั่งไปทั้งหมด 3 กระปุกเหมือนกันค่ะ อย่างต่อมานะคะจะเป็นกระต่ายบีบนะคะ 2 ชิ้น แล้วก็จะมีเป็นแบบกล้วยเบบี้คิตตันนะคะ ส่วนอันนี้นะคะก็จะเป็นไก่ในตะกร้าบีบเด้งนะคะ ทั้งหมด 3 ชิ้น 3 สีนะคะ นี่นะ แล้วก็อันนี้จะมีเป็นแบบกระเป๋าค่ะ
ขอบคุณน้องทั้ง 8 คนมากๆเลยนะคะ